โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ วันนี้นะครับทางร้านของเรานะครับจะมา แนะนำนะครับแล้วก็อธิบายนะครับความแตกต่างของปั๊มตระกูลของโจไดนะครับเป็นปั๊ม ดี ซี Brushless นะครับเป็นปั๊มโซล่าเซลล์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับสเปคยี่ห้อของไบแทแบรนด์โจไดแล้วก็แต่ละประเภทว่าหน้าตาของกล่องเนี่ยแล้วการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอ้เริ่มต้นที่โจไดก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมแกะเลยนะ ก็เดี๋ยวไว้ข้างหลังแล้วกันนะครับ นี่ก็ในกล่องเขาก็จะเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะของโจไดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มหอยโข่งหรือว่าปั๊มบาดาลนะครับของโจไดก็หน้าตาจะเป็นคล้ายๆกันเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น กล่องนะครับของ โจไดเลยใช้ชื่อว่าโจไดเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะแกะรีเบนโต้นะครับ หน้าตาของเขานี่กล่อง control เนี่ยจะแพ็คมาเป็นลักษณะนี้นะ จะเป็นกล่องสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับแล้วก็ด้านในนี่ก็จะเป็น ตัวห่อ bubble สีขาวนะครับ อ่าตัวนี้นะครับนี่เนาะ อันนี้คือโจไดเหมือนกันแต่อย่างที่บอกนะครับมันมีหลาย product นะครับตัวนี้จะใช้ชื่อว่าโจไดรุ่นประหยัดนะครับหรือว่ารีเบนโตนะครับซึ่งจะเป็นรูปหัวสิงโตนะ ตัวนี้นะครับเป็น product ใหม่เลยนะครับ เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับไม่ถึงเดือนนะก็ใช้ชื่อว่า dragosar นะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่า ตัวกล่องนี้ต่างกันยังไงบ้างนะครับจริงๆหน้าตาตัวการต่อวงจรการต่อนี่เหมือนกันหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตรงนั้นผมจะไม่พูดถึงนะครับ ตัว อ่าอันนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังเนาะ นี่นะครับเห็นไหมตัวโจไดนี่จะเป็น zinc เป็น zinc อลูมิเนียมอย่างดีนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับ เนาะก็ประมาณนี้ผมจะมา เปรียบเทียบนะครับราคาทั้งสามรุ่นนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของขนาดหนึ่งแรงหรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ดี ซี นะครับให้เห็นภาพเนาะเพราะว่ามันมีสาม product เลยนะครับสามตัวเลยนะครับว่าต่างกันยังไงเรื่องราคาอ่ะตัวแรกนะครับโจไดนะครับก็ตัวนี้รับประกันสองปีแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับมีสายไฟให้สามสิบเมตรสายไฟอย่างดีเลยนะครับ ตัวที่สองก็คือ Lebento หรือว่าโจไดรุ่นประหยัดนะครับ ตัวนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับไม่มีสายไฟนะครับมีปั๊มกับกล่อง control นะครับ ตัวที่สามนะครับ โจไดรุ่นถูกหรือว่า dragosar นะครับตัวนี้นะครับ ราคา ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้ก็ไม่มีสายไฟเหมือนกันอ่ะตัวนี้รับประกันหนึ่งปี ไม่ทุกกรณีนะครับเฉพาะผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะครับของเขาเองนะครับ มดเข้าฟ้าผ่าบอดไหม้มอเตอร์ไหม้ไม่รับประกันนะครับ เหมือนกันเลยรับประกันตัวนี้เหมือนรับประกันคล้ายๆกับรีเบนโตนะครับแต่ว่ารับประกันแค่หกเดือนนะครับคุณภาพ ก็น่าจะพอๆกัน พอๆกันนะครับสองตัวนี้แต่ว่าต่างกันเรื่องการรับประกันหลักๆนะครับ ตัวนี้คุณภาพสูงกว่านะครับ นะก็ประมาณนี้ครับในส่วนของเรื่องราคา อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาแกะกล่องในส่วนของ ระบบ เอ ซี ดี ซี นะครับหรือสองระบบนั่นเองนะครับ นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่าเอ่อในส่วนของต้องการปั๊มนะครับปั๊มโซลาร์เซลล์ที่ใช้ได้สองระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยโข่งหรือว่าปั๊มบาดาลนะครับปั๊ม submerse นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะแกะของโจไดก่อนนะครับ นะครับโจไดก็ด้านนอกก็กล่องขาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวกล่องนี้เขาจะใหญ่กว่านะครับ ก็ของแถมนะก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับในส่วนของตัวกล่องนะครับจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแต่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมออกแนวผืนผ้านะครับยาวๆนะครับ แต่ไม่สี่แต่ว่าไม่ไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมมีมุมนะเป็นสี่เหลี่ยมโค้งๆนะครับ นี่ตัวกล่อง นี่ครับ ก็ นี่นะครับตัวกล่อง ตัวนี้เป็น เอ ซี ดี ซี Switch นะครับใช้งานได้สองระบบ นะตัวนี้ยี่ห้อโจไดนะครับรับประกันสองปีไม่มีเงื่อนไขนะครับ ใช้ได้สองระบบ เอ ซี ดี ซี ก็ได้ เอ ซี ก็ได้ ดี ซี ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องแมนนวลเอานะก็คือต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเลือกใช้ ดี ซี ก็สลับสับไปทาง ดี ซี นะครับ นี่นะครับใช้ เอ ซี ไฟบ้านก็สับไปทางไฟบ้านนะครับ ซ้ายขวานะจะมีตรงกลางซ้ายตรงกลางขวานะครับลักษณะการสับการทำงานนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูในส่วนของ ดี ซี นะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ นี่ นะครับ อันดับแรกเลยเรื่องของขนาดนะนี่เห็นอยู่เนาะ แล้วก็ข้อแตกต่างอีกข้อแตกต่างหนึ่งนะครับก็คือตัว เอ ซี ดี ซี Switch นะครับจะมีสวิตช์สีแดง นะครับ เนี่ยหลักๆจะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของยี่ห้อโจไดกล่องสีแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ยี่ห้อรีเบนโตนะครับหรือว่าโจไดรุ่นประหยัดนั่นเองนะ ว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตัวดีตัวโจไดก่อน อ่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ยี่ห้อรีเบนโตนะครับหรือโจไดรุ่นประหยัดนะครับ ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะ นี่ครับในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ของแถมเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มีความแปลกกว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับ จะมีตัวสวิตช์หลังเต่ามาให้นะครับ อ่ะโอเคครับก็นี่นะครับ ในส่วนของตัวกล่องนะครับ อ่ะไปตรงนี้ก่อน ในส่วนของตัวกล่องนะครับ เหมือนเดิมนะครับกล่องสีเดียวสีเดิมนะครับสีน้ำเงินเข้มนะครับแบรนด์รีเบนโตนะครับ แต่ว่ากล่องจะใหญ่กว่าเจ้า ดี ซี ตัว ดี ซี นะตัว เอ ซี ดี ซี เห็นไหมฮะความแตกต่างนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ ไดอะแกรมการต่อคล้ายๆกันแต่ว่ามีความพิเศษตรงที่เขาจะแถมสวิตช์หลังเต่ามาให้นะครับคัทเอาท์หลังเต่านะครับ คัทเอาท์หลังเต่านะ แถมมาเพื่ออะไรนะครับแถมมาเพื่อให้เรา บังคับให้ ลูกให้เราเนี่ย เลือกที่จะใช้ไฟนั่นเอง นะครับคล้ายๆกับ เอ ซี ดี ซี สวิตช์ของโจไดเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นหลังเต่าแทนเนาะเนื่องด้วยหนึ่งเรื่องของราคาแล้วเรื่องของ cost นะครับค่อนข้างที่จะ save นะครับเพราะว่าราคาประหยัดนะครับเอ่อก็จะมีเขียนบอกนะ ด้านบนนะครับสับด้านบนไฟ เอ ซี เราก็ดึงไฟไฟบ้านเข้าด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับเป็น ดี ซี เราก็ดึงไฟ ดี ซี เข้าด้านล่างนะครับ ตัว output นะครับตัวหรือว่าตัว input ที่จะไปเข้ากล่อง control เนี่ยเป็นด้านเดียวกันตัวเดียวกันเลยนะครับก็จะเป็น controller input อ่านั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านหรือเป็นโซลาร์เซลล์สุดท้ายแล้ว input เข้าตัวเดียวกันนะครับก็คือข้างในกล่องนะครับไดอะแกรมจะมีบอกอยู่นะครับสามารถให้บังคับให้เราเลือกใช้ แต่ถ้าเราไม่ใช้เจ้าตัวนี้เราใส่เบรกเกอร์สองตัวก็ได้นะครับ นะใส่ตัวนั้นแทนก็ได้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าตัวนี้ ผมมองว่าในส่วนตัวผมมองว่าเล็กนะครับ เนาะใส่เป็นเบรกเกอร์ไว้สองตัวแล้วเราเลือกสลับเบรกเกอร์เองอัตโนมัติดีกว่านะครับใช้ไฟบ้านก็ปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ใช้โซลาร์เซลล์ก็ปิดเบรกเกอร์ไฟบ้านเอานะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว เอ ซี ดี ซี สวิตช์ทั้งสองรุ่นนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมขอแจ้งราคาก่อนเนาะอ่าโจไดเนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทมีสายไฟสามสิบเมตรนะครับ เอ ซี ดี ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับส่วน Lebento เนี่ยครับราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท นะครับผม นะก็ไม่มีสายไฟเหมือนเดิมรับการรับประกันก็หนึ่งปีปกตินะครับ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล่อง control ไฮบริดนะครับ ของโจไดนะ ก็แบรนด์ยี่ห้อโจไดนะครับตัวไฮบริดจะมีแค่ยี่ห้อเดียวนะครับก็คือยี่ห้อโจไดกล่องสีแดงเท่านั้นนะ โอเคก็ตัวกล่องนี้ก็คือคล้ายๆ เอ ซี ดี ซี นะครับสวิตช์นะแต่ว่าตัวกล่องเนี่ยจะมีความเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมากกว่านะครับนี่จะสังเกตแล้วก็มีความใหญ่กว่า นะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวกล่องไฮบริดนะครับจะไม่มีสวิตช์นะครับจะไม่มีสวิตช์สีแดงด้านล่างนะครับ จะมีสายมาสองเส้นนะครับ สายสองเส้นนะจะก็จะมีทางสาย เอ ซี มาให้ด้วยนะครับก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับตัวสวิตช์เลยเหมือนกันแต่เพียงแค่ไม่มีสวิตช์ ทีนี้ถามว่าถ้าเปิดไฟทั้งสองแหล่งพร้อมกันเนี่ยระบบตัวนี้ครับจะเลือกใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับเมื่อแสงโซลาร์เซลล์ drop ลงเขาจะดึงไฟ ไฟฟ้าไฟ เอ ซี เข้ามาช่วย support นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็การทำงานก็คร่าวๆก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของกล่อง ไฮบริดนะครับปั๊ม submerse ปั๊มหอยโข่งเหมือนกันนะครับผม